สวัสดีค่ะ ชื่อโอ้นะคะทำงานเป็น Event Agency นะคะ ชื่อ Oh Yes Creative Agency นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยเป็นคนไม่ได้รับประทานวิตามินใดๆนะคะ เพราะว่าไม่ขยันด้วยแหละ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยจะกินทำไมเนี่ยเราทานข้าวก็พอแล้วอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งได้มาร่วมงานกับทาง Bibury Coln นะคะ แล้วก็ได้อ่านข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็รู้สึกก็ลองไหมก็ทานไป ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องแพ้ไรฝุ่นนะคะ ก็น่าจะแบบมีความสากมาก ตั้งแต่มีลูกก็รู้สึกว่าพักผ่อนน้อยทำงานด้วย แล้วก็ทำให้ปัญหาตรงนี้มันไม่ได้ลดไป ไปหาหมอโรคผิวหนังก็จะได้ยาสเตียรอยด์มาทั้งรับประทานด้วยและทั้งทาด้วยนะแต่หายไปอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ก็ต้องบำบัดกันด้วยยาและสเตียรอยด์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งที่บอกว่าเอ๊ะลองตัดสินใจลองทานซิว่าจะเป็นยังไง Bibury Pro Glu C Gen10 นะคะ ทานไปเรื่อยๆ เฮ้ย1เดือนเราไม่ต้องกลับไปทานยาของหมอ ไม่ต้องทาสเตียรอยด์แล้ว ผิวหน้าเราดีขึ้น ตอนที่มีประจำเดือน สิวที่เคยขึ้นแบบ บางทีมันไม่ขึ้นเลย บางเดือนไม่ขึ้น หรือขึ้นมามันน้อยมากแล้วมันก็หายเร็วมาก หรือรวมถึงรอยสิวด้วย มันจางเร็วมากจนน่าแปลกใจจริงๆต้องบอกเลยว่าไม่ได้มาโฆษณาชวนเชื่อหรือเลยแต่อยากจะบอกจากใจเลยว่าแบบมันดีจริงๆค่ะอยากให้ทดลองนะคะ จริงๆสามีก็ทานด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็รู้สึกดีขึ้นเพราะว่าสามีเป็นภูมิแพ้ เรารู้สึกมันดีจริงๆนะคะ ก็อยากให้ทดลองกันค่ะ